สวัสดีครับ สำบายดีสุขุสุคนเนาะมื้อนี้เนาะ สิพามาหาอยู่หากินคือเก่าล่ะครับมื้อนี้ วิถีไทบ้าน หาอยู่หากินแบบบ้านๆ เฮาเนาะ ว่าสิมาหาเทาไปลาบ มาแต่หนองพุ้นล่ะเด้ครับ เหี่ยเบิดล่ะเนี่ย บ่มีหนองนั่น เกิดเองธรรมชาติเด้เทานี่ก็ได้ อยู่ตลาดก็หลายอยู่ดอก แต่ว่าหั้นบ่ได้ซื้อกินจักเทื่อ มาหาเอานำหนองท่งไฮ่ท่งนาเฮานี่ล่ะ นี่หนองนี่ล่ะ เคยมี ผมก็เลยมาเบิ่ง มีอยู่ดอกนี่ นำฮิมมันนี่ พี่น้องเห็นบ่นี่ เห็นบ่เสื้อมันนี่ ผมสิลงไปเบิ่งทางในเนาะ เบิ่ง หามันก่อน โอ้ พ้อหมู่น้อยหนึ่งนี่ นี่ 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 พี่น้อง พี่น้อง เอ้ย โอ้ย หน่อยนึง นี่ จ้ะ นี่ นี่ เทาธรรมชาติเฮาเด้ครับพี่น้อง เฮ้ย ได้ละก้อนหนึ่ง อยู่ลึกๆ น่าจะมีเป็นหัวอยู่บ่จัก เดี๋ยวลงเบิ่งก่อน หานำฝั่งก็มีอยู่นะ พอดีว่ามื้อนี้สิเอาไปลาบเด้ ลาบกินเที่ยง ต้มปลาป่นไว้แล้วเด้นี่ ผมต้มปลาป่นไว้แล้ว มีแต่ขี้เหงื่อดอก เพิ่นก็ได้ มันอยู่ฝั่งหลายผมว่า ถ้าลงไปกลางๆ ได้ พุ้นแหล้ว สิหัวใหญ่เถิง หาเลาะเบิ่งกัน เอาพอดีเฮ็ดกินโลด ป่นปลาไว้ล่ะ เขาเจ้าสิมาหาก่อนบ่จัก มันคือบ่หลายปานใด แต่ก่อนมันเป็นหัวเด้เทานี่ เอาบ่หลายดอกมื้อนี้ เอาส่ำลาบนี่ก็พอแล้วครับ ลาบจักถ้วยหน่อยหนึ่งมันจั่งแซ่บ เอามาเฮ็ดกินหลายๆ ก็กินบ่เบิด เสียดายเนาะ แถวนี้มีแต่อัน บ่มีเว้ย ลงไปเลิกๆ มึงมีบ่ โอ้ บ่มีเด้ ทางลุ่มๆ นี่ มันมีแต่นำข้างฝั่งนี่ แถวนี้พอลาบอยู่บ่น้อนี่เนาะ ถ้วยน้อยหนึ่งเด้นี่ พอดีไปใส่เครื่อง ใส่บักถั่ว ใส่นั่นใส่นี่ก็สิได้หลายเติบอยู่แล้ววะ เลาะสองหนองเลยเด้มื้อนี้ เอาล้างซะก่อนเนาะ ล้างซะก่อน สิล้างไว้เลย เพราะว่าเมือเฮาก็สิได้ไปล้างน้ำอีกซะก่อนอยู่ดอก จั่งมาล้าง มันก็สิมีดินแหน่อยู่ดอก เอาตัวนี้ละ ได้เท่านี้ละมื้อนี้ กินเที่ยงเฮา เทางามๆ เลยพี่น้อง มันสิบีบให้เบิ่งเนาะ สิบีบให้เบิ่ง โอ้ย มึงนี่ เขาจนเป็นไหมเลยเด้หั่น ส่ำนี้ก็บ่แม่นน้อยๆ เด้นี่ ถ้วยใหญ่เติบเด้ครับ พอใส่เครื่องเนาะ ใส่บักหอย ใส่บักถั่วหยังเนี่ยก็ได้หลายเด้ เดี๋ยวผมสิมาหาใหม่ดอก มื้อนี้เอาเท่านี้ซะก่อน เดี๋ยวสิมาลาบกินเที่ยงก่อนพี่น้องเอ้ย หิวข้าวเด้มื้อนี้ ไป บ่หิวจั่งใด ย่างนี่ มาหลายหนองแล้วเด้ ลงน้ำมาหนองหนึ่งแล้วมันก็บ่ได้เนาะ เอามาลาบกินคักๆ ก่อนบัดนี้ ปีนี้บ่ได้กินจักเทื่อเด้ลาบเทานี่ เทาแท้ๆ เด้พี่น้อง อยู่นำสานี่ ก็นี่แหละครับ การทำมาหากินหาอยากของบ้านเฮา อีสานบ้านเฮา หากินอยู่กินเที่ยง บ้านเฮาก็ส่ำนี่ล่ะ ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้นำไว้เด้อครับเด้อ วิถีไทบ้านครับ ขอบคุณครับ